ไม่ดูหนังเรื่องนี้ไม่ค่อยมีความสุขเลย
ฮะ
ไม่กลัวมากกว่าแล้ว
หนังที่เราจะมาดูคือเรื่อง
ธี่หยด
ที่หยด
อืม
สอง
ตอนนี้เรามาถึงโรงหนังแล้ว
ผมชอบไอ้จังหวะบทสวดอะภาคแรกอะบทสวด
เออมันมันสยองตรงนั้นแหละ
เออ
เห็นเขาบอกว่าไปเปลี่ยนทั้งไอ้นี่เอาเสียงนู่นเสียงนี่มากลับกันอะไรไม่รู้เยอะมาก
มีคนออกมา
ที่ยศยิบอยู่ หมดเลย
ถ้าไปฟัง
อันนี้ลูกอันนี้
ถ้าไปฟังที่เขาเล่าในรายการเอเดอะโค้ดอะยิ่งน่ากลัวนะ
อันนี้ที่อยู่แบบลูกทุ่งหรือเปล่า
ไอ้คนเล่ามันก็เล่าดีดีนะทำเสียงอะเรื่องว่า
อืม ตอนนี้ก็มาถึงโรงหนังแล้ว
รีบด่วนนะฮะก่อนที่ตั๋วจะเต็ม
ไป เอา
เพราะเมื่อกี้ตอนที่เราดูมาเนี่ยมันเท่าไหร่นะมันอีกเท่าไหร่อีก
เออเออ เออ
ประมาณอีกสองแถวเนาะ
จ้ะ
ได้
อืมประมาณอีกสองแถวนะฮะ ทำไมใครเคยมาดูที่นี่
เดี๋ยวใจอยู่
ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
เราไม่เคยมาดูหนังที่นี่
ไปไปไปเออ
เป็นครั้งแรกที่มาดูหนังที่คำตะกร้านะ
อ่ะ อ้าวจริงเหรอ
ปกติเรามาดูเอ้ยมาซื้อแต่ของไง
เสือ เสือยังไม่เคยมาบ่
ยัง
โอ้ยเรามาครั้งที่สองแล้วเนี่ย
เราไปดูแต่ที่สกลแล้วก็ที่
เออ
อะไรนะ
นี่ไหลแล้วจำไม่ได้
อืม
ล่าสุดที่เราไปดูก็สกลนะไปดูแต่แต่สกลตลอดเลย
บัตรมันลอยไงผมใส่ไว้นานใส่ไว้นานหน่อยมันบัตรลอย ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า ต้องล้างน้ำไอ้ที่แรกอะ
แล้วเข้าทางไหนอ่ะ
มาดูหนัง
ทำไมกล้องแม่หมอกจังเลยอ่ะ
อ่าเอาทางนี้หมอกแต่ทางนี้สว่างนะจ๊ะมาโดนแสง
ไหนโรงหนังไง
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ปิดแล้วแม่ค่ะเนี่ย
อืมไปตอนนี้เรา โรงหนังแล้วนะคะ เอฟ ซี เสือเสือถึงก็ตกใจเลยนะ อ่ะ
อ้าวทำไมมันมันดับอ่ะ
เสือเสือ
แม่น่าจะได้แถวหน้าเลย
เสือถึงก็ตกใจว่าทำไมเรามาเจอผีฮะ
เออนั่นแหละ อย่างนั้นก็ได้
ขวาหรือซ้าย
อ่ะ
สี่ได้หรือซ้ายสี่
นี่
เอาขวาหรือซ้าย
อันนี้พนักงานใช่ไหมคะอ๋อเสือพนักงาน พนักงานของทางโรงหนัง
เอา
เขา
ก็แต่งให้มันเข้าคอนเซปต์ไง
เข้าคอนเซปต์ถูกถูกถูกอืม อ่ะ
เดี๋ยวให้ฟางไปถ่ายคู่
<laughs> ฟังอย่าลืมไปถ่ายคู่นะลูก <laughs> อ่ะวันนี้ก็มามาดูหนังกับลูกนะ ลูกสาวแล้วก็มีน้องน้ำมนต์มาด้วยนะ
จ่ายไปก่อนนะ
อ่ะ
เด็กๆจ่ายไปก่อน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปกดเราไปกดทางก็อ่ะเสือ
ต้องไปหาสแกนให้แม่เฉยๆ
เสือ
สแกนเหรอ
อ๋อเสือสแกนเสือสแกนไปก่อนงั้น อ่าเสือเป๋าเป๋าเป๋าตุง
ไปให้แม่
นะช่องใหญ่ช่องใหญ่ ให้ช่องใหญ่สแกนก่อน
ใช้นานนะ
<laughs>
ใครจะจะได้ใช้วันนี้
ห้องน้ำไหม
ไปไปไปเข้าเลยจ้ะลูก
อ่ะ
ไปไปเลยไปเลย อืม อันนี้แถวไหนครับแถวไหนครับ
ซ้ายหน้าเหมือนเดิมแล้ว
<chuckles>
เราไม่ได้จับคู่แล้วตอนนี้ไม่ได้คู่แล้ว
หนูไม่กล้าไปเขา
ตอนนี้นะคะที่บิ๊กซีคำตะกร้านะก็ยังไม่ถึงเวลาปิดเนาะ อืม
ถ้าเราไปซื้อขนมในบิ๊กซีเขาให้เอาเข้าหรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้ใช่ไหม
ผมจะไปซื้อวอฟเฟิลกินลองท้องเรา
เขาเขาเขาจะตรวจกระเป๋า
อ๋อเขาจะตรวจเหรอ
เนี่ยเขาจะตรวจกระเป๋า
ไม่แต่ปกติเวลาไปดูหนังอ่ะเป็นคนที่ไม่เคยซื้ออะไรเข้าไปกิน
อืม อืม
จะต้องตั้งใจดูหนังแบบใช้สมาธิอ่ะอ่า
เออ
โอ้ยผมนี่ไม่ได้มองป๊อปคอร์นครับจับนี้เลย
ขอจับกินเลย
เออ นน้ำหนึ่งนี่นะไม่ได้นะ
น้ำค่อยๆดูดถึงดูดอ่ะเดี๋ยวได้ก็อย่างเงี้ย
<chuckles>
ดูดแล้วก็จ้องจอไว้เลยไม่ได้เลยคลาดสายตาไม่ได้ อันนั้นเฉพาะหนังผีนะหนัง
อันนี้คือเรายังไม่กินข้าวเย็นนะ
แต่แต่หนังผีก็อย่างเงี้ยนอนดูเลยหนังผี
เออ เอา กินข้าวทันไหมอ่ะ
ไม่ได้มองเลยกินวาฟเฟิลร้อนผมกินวาฟเฟิล
เออ
เรายังไม่กินอะไรกันเลยนะ
เนี่ยไม่เสือยังไม่ได้กินนะ
ยัง
เสือหิวไหม
เค้ก
เออ
สามสี่ก้อนของวันเกิดพี่โอมก็ไม่ได้กินเลยเมื่อกี้ลุงก็บอกกินก่อนกิน
เออ
เออไปกินวาฟเฟิล
ก่อนไอเรากลัวไม่ทันหนังนะฮะ
ไปไปดูข้าวไหมเสือ
กลัวไม่ทันรอบรอบฉายสองทุ่มครึ่ง
เสือน่ะ เออ
ไปกัน เค เอฟ ซี ก็ยังไม่ปิด
อะไรนะ
ยังยังอีกนะ
ใครนั่งไหนใครเลขอะไร
ฮะ
ไม่เป็นไร
ผมเอาเลขหนึ่งเลย
มึงนั่งไหนเอาเลขสองก็ได้
อ่า นั่นแหละตามนั้นเอาขึ้นรถครับ
กูซ้ายสุดเลย
วอฟเฟิลก็ขายดีมากนะฮะเนื่องจาก
เอาโฟไหม
food court ปิดแล้วเนาะ
เดี๋ยวกูจะรอซื้อ
เดี๋ยวรถอะไรบ้างอ่ะ
เดี๋ยวเขาทำเพิ่มอยู่
อืม
กูจะเอาฝอยทองก่อน
เอาป๊อปคอร์นไปยัง
ป๊อปคอร์นเดี๋ยวรอซื้ออยู่นู่นเลย
อ๋อ
หนังเปิดก็ให้เขาดูนั่งให้คนหนึ่งเขาดูโฆษณาไปแล้วก็รอป๊อปคอร์นเลย แล้วแล้วเขาเข้าไปปุ๊บหนังอาจจะฉาย
เยอะเขาจะได้กลับบ้าน
<laughs>
อ๋อยังเยอะอยู่
โอ้
นึกว่าเหลือห้าชิ้น
กินอะไรลูก
เอาลูกเกด
อ่ะอ่ะกินไหมกินไหม
สองชิ้น
เอา
ถามเขาเดี๋ยวเหนือ
โอเคเอาอัลมอนด์สองครับ
ถามเขาว่า ผมของ
ที่ไหนได้เขามีเยอะนะฮะนึกว่าเหลือห้าชิ้น
อืม
บางคนอาจจะนอนไม่หลับ หรือบางคนอาจจะเปิดไฟนอน
<chuckles> <chuckles> จริงเหรอ จริงเหรอเสือ
แต่พี่เสือกลับไปจะไปนอนดูไอ้นั่นอีกรอบหนึ่ง
อะ
รีวิว spoil แล้วก็ที่เขาแบบช่อง YouTube ที่เขาไปดูมาแล้วนะที่เขามานั่งพูดถึงหนังธี่หยดสองว่าเป็นยังไง
เออเออ เออเออ
บางจุดบางมุมบางฉากเราอาจจะแบบยังไม่เข้าใจยังไม่เคลียร์นะเขาก็
ตอนนี้นะ
อ๋อ
จะมา
ผมคิดอยู่ว่ากลับไปผมจะไปดูโดราเอมอนหรือว่าดูคิตตี้
เพื่อดับความกลัวใช่ไหม โอ
เออเออ้
ยนางมนบอกว่า
อืม <chuckles>
กลับไปถึงบ้านจะไปดูโดราเอมอนหรือไม่ก็คิตตี้
อ๋ เออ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 
เพื่อลดความกลัวให้กับ
อันนี้เหมาขนมบ่
ใจเราเอง
เหมาขนมบ่
ห้าร้อยกว่า
ป้า ป้าแตนให้มาห้าร้อย อืม
ก็หารกันเลย
แล้วแล้วพ่อล่ะ
อ๋อเมื่อกี้มันทั้งหมดเป็นสี่แปดหก
หารให้พี่หารให้พี่เสือเลย
แล้วพ่อให้มาเท่าไหร่
คนละร้อยยี่สิบเก้าบาทใช่
เออ
ก็หารให้พี่เสือแล้วครับเพราะว่าพี่เสือเป็นคนจ่าย
เมื่อกี้ ใช่คนละร้อยยี่สิบเก้าบาท
อืม อืม คนละร้อยยี่สิบเก้าใช่ไหม
ครับ
อืม
ไปดูรวมอันนี้คือรวมเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเราต้องหายาที่เป็นตัวไปด้วย
ได้ของกินแล้วนะคะเด็กน้อย รองท้องก่อนนะคะเพราะว่าเขาไม่ให้เอาขนมอะไรเข้าไปในโรงหนังเนาะนอกจากว่าป๊อปคอร์นนะคะ
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ตอนนี้ก็จะไป เค เอฟ ซี
มันเหมือนพวกแป้งทุ่มอ่ะแป้งทุ่มอร่อย อันนี้กินได้
ชิมหน่อยชิมหน่อย ประมาณอ่าอะไรนะ
ผมจะไปร้านนี้
ประมาณอ่า
เสือพา ตะลุยเอ่อซุปเปอร์มาร์เก็ต เจอขนมเจแล้วเนี่ยพี่น้อง เราเจอขนมเจแล้วเดี๋ยวเราจะซื้อขนมเจกินก่อน